อ่าเราคุณผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะ เราอยู่ใน map เอ่อ Arise Crossover นะ ใช่ไหม ใช่ ดูจากในในรูปก็น่าจะคุ้นแล้วนะว่าคืออะไร มาเข้าเกมกันเลยดีกว่า ปุ๊บมันเข้ามาปุ๊บ อุ้ย อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ของตัวเอง <laughs> โอเค ก่อนอื่นมีอะไรมั่ง อันนี้เหมือนจะเป็น shop นะ โอเค ก็มี game pass ใช่ไหมอันนี้ product คืออะไร อันนี้เพิ่มสล็อต มีเงิน มี gem นะ มี ticket ตั๋วทองเหรอ อันนี้เป็นโค้ด โอเค ส่วนการตั้งค่ามีอะไร อันนี้วิ่งตลอดใช่ไหม เอาไว้ก่อน ยังไม่รู้ระบบมาก มีอาวุธ มี item โอเค อันนี้คืออะไร สัตว์ขี่เหรอ Aquatic Flying อันนี้พื้น อันนี้น้ำ พวกเรือ อันนี้พวกรถอะไรพวกนี้ที่อยู่บนเกาะใช่ไหม อันนี้สัตว์ที่บินได้หรือว่าพวกเครื่องบิน stat ของเราก็ศูนย์หมดเลยตอนนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไร บางอย่างเราก็ต้องเออไปกดอันนี้คืออะไร อ๋อเราต้องมี อันนี้คืออาวุธใช่ไหม เอ็ม หนึ่ง Q เฮ้ย เอาผมยังไม่ทันกดไลค์เลยนะ อ๋อ มันไปกดไลค์ให้เองเหรอ อัตโนมัติ ต่อยหนึ่งทีก็คือหนึ่ง damage ใช่ไหมอืม ใช่ด้วย นี่เป็นร้อยเลยเหรอไม่นี่ไกลไป ตัวแดงอะนี่ไงตัวแดง โป๊ะ เรากดเองน่าจะไวกว่า อุ้ย โอ้ฝั่งนู้นเท่อะ เอ้ยเขาช่วยแล้วเหรอ แล้วก็มี มันคืออะไร มีแบบว่าปลุกพลังเหรอ แล้วก็มีแบบทำละเอา โอเค ทุกคน ไหนๆเราก็พอรู้ระบบคร่าวๆแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยไป แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทางลัดก่อนนะทุกคน เราจะต้องมา ผมไม่แน่ใจนะว่าบางอันมันยังใส่ได้อยู่หรือเปล่า ทำไมทำไมมันถึงไม่ไม่ขึ้นอะไรเลย ว่าเราได้อะไรมั่งวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโค้ดของวันนี้เลยนะ ผมน่าจะใส่ครบหมดแหละ ได้อะไรมั่งในกระเป๋า มีอะไรมั่งเอ่ย อยู่ใน item ticket หนึ่งร้อย ผมไม่ได้เงินเหรอ มันมีให้ได้เงินอยู่อะเงินมันอยู่ช่องไหนเอ่ย อ๋อนี่ไงมาแล้วสองร้อยห้าสิบ เฮ้ยนี่ไงปึ๊บ กดอะไรกด M ป่ะ ไม่ใช่ เออใช่ถูกแล้ว M ปึ๊บ โอ้เท่จัดเร็วด้วยแจ๋วแจ๋วทุกคน มา เราไปเอาตัวแดงก่อน จึ๊บมันมันจะปิดเหรอ shutdown เพื่อแก้ไขและอัปเดตอีกไม่กี่วินาที ไม่รู้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอ้โห มา มัน อ๋อ มีโอกาสสามรอบ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยได้ โอเท่นะ แล้วเราก็ นี่ไง มันมาอยู่ในนี้ Shadow มันเป็นเงาเราใช่ไหม rank E damage หก level สี่คือมันช่วยเราตีใช่ไหม กด B จงตื่น ฟุบ ยังไม่เท่ แล้วมันไม่ช่วยเราตีเหรอ อ๋อ นี่ไง อุ้ยขึ้นมาเยอะละ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สามรอบได้ อ๋อ เราก็ต้องกด equip กดใช้มันด้วยนะ เวลาเราเรียกมันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วอุ้ย นี่ไง auto นี่ไง เราต้องช่วยตีด้วยแล้วทำไมมันไม่ตีอ่ะ ต้องเรียกมาใหม่เหรอ อ๋อ ต้องคลิกที่ตัวมัน มันจะตีให้เรา เออ นี่ไง มัน shutdown ใหม่ โอเคเฮ้ย คูณสองอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร rank upgrade เหรอ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ใช่นั่นมันคูณสองอะไรอ่ะซีรุคืออะไร ผมได้มาอีกตัวแล้วแจ๋วมันจะใส่ได้กี่ตัวตัวไม่รู้มันจะใส่ได้แค่สี่นะตอนนี้ถ้ามันใส่ได้แค่สี่งั้นเราได้พวกนี้ครบสี่แล้วเราก็เปลี่ยนไหมพวกนี้เจ็ดสิบแปดสิบอ่ะก็เป็นร้อยเราไม่ต้องตีเลยเป็นไง เท่ๆอ่ะ อุ้ย มันขี่อะไรอ่ะคาปิบาร่าเหรอทุกคนเท่ว่ะเท่ อุ้ยได้สวยอันนี้ rank อะไร rank E เหมือนกันอุ้ยอันนี้ rank D เลยเหรอว้าวโบโบหนึ่งสองเอ้ยตัวนี้ไม่ได้ โอ้ยตัวนี้ได้สวยแจ๋ววิแหละนารูโตะเหรอมีนารูโตะมีอันนั้นคืออะไรอะสัญลักษณ์ของอะไรจากอะไรนู่นไอ้รุ่นวันพีซนู่นคืออะไร Black Clover เหรออันนี้มีไหมข้างบนสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อะเอาตัวนี้ให้ครบสี่ตัวก่อนแปลว่าอันนี้เราได้ตัวดีเหรอเนี่ยใช่ไหมทุกคนทำไมมันเป็น rank D อะ rank นี่คืออะไรได้ตัว secret เหรอเนี่ยใช่ไหมอ่าตัวที่สามมาแล้วจ้า โอ้โห skill มันแรงมากนะทุกคนอ๋อทุกคนอันนี้เรากด shop ใช่ไหมเรากดด้านล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนพวกนี้ให้แบบว่าเป็นตั๋วทองได้นี่แจ๋วอยู่นะเมื่อกี้ผมได้ตั๋วทองจากโค้ดเนี่ยหนึ่งร้อยแปลว่านี้เราไม่ต้องเติมเลยใช่ไหมผมว่าที่หลักๆก็น่าจะต้องเป็นนี่แหละมั้งเนี่ย auto attack กับเนี่ย extra equip สองอย่างเจ็ดร้อยห้าสิบกับห้าร้อยห้าสิบที่เราต้องการนะตอนเนี้ยโอ้ยตัวนี้ rank D มันโหดอยู่เนี่ยหรือว่าเป็นเพราะผมไปคุยกับไอ้ตัวนั้นปะที่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นอะใช่ปะ นี่อัปเกรดอาวุธเหรอ Enchant อาวุธ Leveling City Set Spawn Point อ๋อ เซตจุดเกิดปาดอันนี้คือ gem เหรอ โอ้เป็นยี่สิบทีเลยนะ เงินก็โอ้สองร้อยทีคนเดียวเลย Time ไม่มีขึ้นเหรอ เวลา dungeon clear ก็คือเคลียร์ไปกี่ครั้งเหรอ โอ้เป็นพันเลยเหรอคนเนี้ย มันมีคนไทยด้วย อันนี้คืออะไร อ๋อนี่ไงอุ๊ยเรามีอยู่สามร้อยสามสิบเราเก็บไหม อีกเจ็ดสิบบาท ในตัวนี้แล้วกันพันแปดพันน่าจะไหวอยู่นะทุกคน โอ้โห ตียังนาน ไม่ได้อุ้ยเพื่อนจะตีเหรอขอแจมด้วยได้ปะอุ้ยเพื่อนโอ้โห skill เพื่อน อือหือ อือหือ อ๋อผมรู้แล้วนี่เกาะอะไรเกาะ Solo Leveling ปะใช่ปะเนี่ยจำเหมือน skill หอกอะคุ้นๆเลยเนี่ย ตัวผ้าคลุมอะ อือหือ อลังการ อลังการ มันปิดสั่นได้ไหม ตอนนี้สั่นมากทุกคน นี่ไง อ้าวเพื่อนเพื่อน อ้าวทิ้งเลยงั้นเราก็ไม่ต้องตีเนี่ยผมว่าผมต้องเอาตัวนี้ก่อนให้ครบ อุ้ยไม่ใช่อันนี้หมื่นหนึ่งเลย นี่ก็หมื่นอุ้ยนี่ไงหกพันเอง แต่มันก็เวลน้อยป่ะทุกคน เออ มันมี index ให้เราดูอยู่นะอ๋อมันมี ตอนนี้มีกี่เกาะห้าเหรอ เมื่อก่อนนี้มีแค่สี่ตัวเอง มี dungeon ด้วย อ๋ออันนี้จาก Black Clover แน่นอนอันนี้จากอะไร บีดเหรอ อันนี้ลูฟี่อยู่แล้ววันพีซอันนี้นารูโตะ อันนี้ที่เราอยู่ เอ้าไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวลองไปบินดูดีกว่า สามรอบได้ไหมโอ้ไม่มา ถามจริง โอเค ไปทุกคน เราจะขี่มังกรไป สำรวจ สำรวจ ก่อนนี้ก่อนเลยอย่างแรก ก่อนนั้นก่อนดีกว่าก่อนอะไรเนี่ย มาไรเดอร์เหรอมสเอ็กอย่างเงี้ย อือหือโคตรเท่เกาะเซจูปะเนี่ยใช่ไหมทุกคน อ๋อ มันคือเกาะมดเหรอวิเท่นะ เออเออติดเป็นมังกรภาษาอะไรโดนต้นไม้ชน เอ้ย ชนต้นไม้ไม่ได้ มันมีอะไรให้เราทำไหม นอกจากตี ไม่ แต่เหมือนว่าในถ้ำมันจะมีรูอยู่นะทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยเขาตีอะไรกันอะ เราแจมได้ปะโอ้โหเลือดมาทุกคนเดี๋ยวผมรอดูว่าเราจะได้เราจะได้อะไรไหมโอ้โหแต่ละตัวโอ้โอ้โอ้ผมรู้สึกว่าภาพมันกระตุกนะนี่ดูสิทุกคน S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  มันคืออะไรอะซีรุตัวนี้ติดติดเออเขาเรียกว่าอะไรนะ meta เหรอใช่ไหมเนี่ยมีอุ้ยนี่ไงราชินีผึ้งอ๋อถ้าเราตีน้อยเราก็จะไม่ได้ใช่ไหมผมไม่ได้อะไรเลยอ๋อเขาจะออกกันไปเลยเหรอแล้วตอนนี้เขาอะเป็นคืออัปเดตใหม่ใช่ไหมตัวเนี้ยพวกเนี้ยโอ้โห เกาะบักเอฟเกาะบอสเกาะบอสทุกคนเนี่ยเขาออกกันไปหมดเลยก็เขารีหาห้องตีไอตัวเมื่อกี้แน่เลยนี่คือเกาะอะไรเอ่ยเกาะบีดเหรอใช่ไหมไม่รู้อะไม่คุ้นเลยสัญลักษณ์ปึ๊บ โอ้ยนี่อันนี้ก็เยอะเยอะกว่าเกาะเมื่อกี้อีกนี่ spawn point นี่คืออะไรโอ้ที่ซื้ออาวุธเออใช่น่าจะเกาะบีดปะที่มันใส่ชุดแบบเนี้ย ใช่นี่แหละจากบีดเพราะถ้างั้นมันก็น่าจะเหมือนกันแหละ ไปโอ้โหเขาเล่นนานแน่เลยแต่ละตัวนี่เราต้องตีตัวนี้อุ้ย มาม่วงตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ต่อวิสองร้อย สองร้อยถึงสามร้อยอุ้ยได้มาสวยดิมันชื่ออะไรเนี่ยเด็กดิกสักอย่าง damage เริ่มต้นที่สิบห้าเลยนะใช่ไหมอ่าตัวนี้น่าจะโอเคกว่า damage เริ่มต้นอยู่ที่สิบเอ็ดเลยนะแค่ไอ้พวกนี้มันเวลมันไปไกลแล้วไง damage พวกนี้มันก็เลยเยอะกว่าเนี่ยเวลยี่สิบอันนี้เวลห้า damage ก็เกือบเท่าแหละ อุ้ย ช้างช้างกระโดดอึบอึบอึบทำไมผมไม่ได้เลยขอละสวยขออีกสองตัวสวยครบจ้าตัวนี้ตัวจะเป็นตัวไหนต่อน่าจะเป็นตัวไฟนะนี่น่าจะเป็นพวกนี้โอ้ถ้างั้นก็ดีเลยดิถ้ามันมีให้เรา skin อย่างนี้เพราะแน่นอนผมชอบวันพีซผมก็ต้องใส่วันพีซอยู่แล้วผมว่าผมต้องกดเองละกด auto นี่ไม่รุ่งเลยอุ้ยเออว่ะเราลืมไปซื้อวุธเลยนี่ไงเขามาช่วยเราตีเหรอสวยเก่งมากไม่ใช่ว่าเขาช่วยปุ๊บแล้วเราจะสกัดเงาไม่ได้เลยนะได้สิเพราะตอนแรกเรายังได้เลย หนึ่ง นี่ไง มาตั้งแต่ตัวแรกครับท่านผู้ชมต่อไปเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นตัวบนสะพานนะเขาตีที่หลังผมนะแต่ว่าเขาน่าจะเสร็จก่อนตัวเขาตึงจัดอะมีตัวเนี้ยสี่ตัวแต่ถ้าเขายังไม่ตายเดี๋ยวผมจะไปร่วมวงเพื่อเราจะได้สกัดเงามาแบบว่าฟรีๆหนึ่งโอ้โหกดเองนี่กดเองสองครั้งนี่ติดสองครั้งเลยนะสวยครบสี่ตัวทุกคนไปจ้าอยู่บนสะพานไม่ใช่ตัวนี้ตัวสุดท้ายไหนเอ่ยไหนเอ่ยใช่นะอันนี้อันนี้ตัวสุดท้ายป่ะทุกคน โอ้เอา อ๋อนี่ไงอยู่ใต้สะพานไม่ได้บนสะพานเราไปตีตัวใหญ่ก่อนได้ไหมตัวใหญ่ของไอ้พวกเนี้ยมันจะได้ระดับที่สูงขึ้นไหมตีตัวเดิมนี่แหละยิ่งเลือดเยอะมันก็น่าจะยิ่งเก่งป่ะผมคิดว่าเนี่ยเก้าหมื่นเลยนะไม่เป็นไรไปก่อนทีละนิดมาตัวที่หนึ่งมาเปิดซิงละอันเดรสมารัวๆมาเด็กตัวเดียวเราจะได้ไปเอาอะไรนะจอมพลังเวทป่ะใช่ไหมไอออกที่มันแบบว่าเนี่ยออกที่มันแบบว่าปลุกที่พระเอกมันไปสู้ในถ้ำอ่ะสวยสี่ตัวติดเลยนะทุกคนแจ๋วจัดแต่ตอนนี้ damage น้อยชาดมามันชื่ออะไรเนี่ยลากากันลากากันลากากันลากาเกาสักอย่างอ๋อก็มดก็คือนับเป็นเกาะเดียวกับตัวนี้ใช่ไหมทุกคนผมว่าเนี่ยมดตัวนี้ส่วน dungeon น่าจะเป็นสุ่มเกิดใช่ไหมหรือว่ามันมีที่ให้ลงทีเดียวอือหือ มันให้ได้อย่างนี้สิจ้าสุดสวยของพี่ โอ้โห เอฟเฟกต์สวยเสกเวทไฟขึ้นปึ๊บ ปึ้ม นกไฟ อ๋อ นั่นไงเป็นเรือของของคนที่ซื้อใช่ไหมหรือว่า เอ็น พี ซี น่าจะเป็นคนละมั้ง อุ้ยเราก็ได้เวลเยอะเหมือนกันนะ ถ้าตีตัวมันนับเป็นหนึ่งฮิตได้หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี หรือว่ายังไง หรือว่าเราต้องฆ่าก่อน น่าจะต้องฆ่าก่อนปะใช่ น่าจะต้องฆ่าก่อน สวยครบสี่ไปอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่เกาะมดนะ ใช่เนี่ย เป็นมด ซึ่งมันมันมีบอกไหมตอนนี้ไม่ต้องเราต้องได้ก่อนนะ เพื่อนตีอะไร ขอแจมด้วย ขอแจมด้วยจี ขอแจมด้วยจี เฮ้ย ทุกคน โอ้ my god อ้าว มันก็แค่ใหญ่กว่าเพื่อนนิดเดียวเองนี่ว่าโอ้เจ้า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 มันก็คือระระดับสองอะไรประมาณนี้เหรอ ใช่ไหมที่แรงข้างล่างน่าจะเป็นมดแหละ แต่ว่ามันหมื่นแล้วมันจะเป็นล้านเลยเหรอทุกคน ที่เราเจอมันแปดล้านป่ะ หรือว่ามันก็จะมีระดับเก้าทีไม่ใช่ละไม่ใช่ละเนี่ยแต่มันก็คือมดพวกเนี้ยอันนี้สิบล้านอันนี้แสนสี่อ่ะปักหมุดไว้แสนสี่อืมน่าจะใช่แล้วแหละทุกคน ขอแบบทีเดียวเลยได้ป่ะ ตัวแรกเปิดซิงอ่ะทีเดียวเลยอ่ะ หนึ่งโอ้โห ยอดไหนเอ่ยอ่าใช่ทุกคนโอ้ต่างกันแค่สี่เองนะงั้นเราแค่สามตัวถูกต้องไหมเพราะตัวใหญ่มันยังโหดอยู่โอ้ skill มดเท่นะสีแดงฟุบฟับฟุบอุ้ย bug เหรอ ขนาดกดได้เรื่อยๆยังไม่ให้อ๋อนี่ไงข้างบนนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันบอกว่า raid อันนี้จบแล้วงั้นในเมื่อเราได้มาแล้วเราไปเกาะต่อไปเลยแล้วกันนะทุกคนเกาะนารูโตะนี่ หมู่บ้านหญ้าใช่ไหม glass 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 close spawn point อยู่ไหนเออปึ๊บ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 นี่ไงอยู่นี่ โอ้อุ้ยนี่มันอยู่ Demon Slayer ปะเราต้องตีตัวไหนก่อนตัวนี้แหละมั้งโอเคงั้นผมว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะทุกคนเลิกตีก่อน ปึ๊บโอเคทุกคนงั้นตอนนี้เราก็มี กองพลเงาหุ่นทัพจอมพล มีถึงสี่ตัวนะแล้วก็ได้แรงดีมาตัวหนึ่งผมว่างั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่างั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย